มาเบิ่งกันพยายามมาสองลัง อ่าฮะคุณเชฟนีด Let's go สองกระเป๋านะคะเพิ่นเขียนมาแล้วของเบบีใบหนึ่งของแม่ใบหนึ่งนะคะ อันนี้สีชมพูของแม่น่าจะเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ว่าสีชมพูของแม่ กระเป๋าใหม่นะจ๊ะกระเป๋าใหม่จ้ะ แล้วก็ อันนี้กระเป๋าตังนะคะกระเป๋าตัง ของMichael Kors นะคะ ของ Michael Kors เลยค่ะกระเป๋าตังนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะกระเป๋าใหม่เลยส่งให้เนาะค่ะเนาะเพิ่น อยากให้แม่น้อยใส่กระเป๋าตังเดี๋ยวก็จะพยายามหาโอกาสสำคัญใส่เด้อค่ะเด้อสำหรับ Michael Kors เนาะหรือว่ากระเป๋า MK มีในเอิ้นได้ความง่ายๆเพราะแม่น้อยก็ ออกเสียงบ่ค่อยถือ แล้วก็ เพิ่นบอกว่าแม่หนูไปหาซื้อ ยาย้อมผมแบบสารเคมีหน่อย หน่อยๆให้ว่าซั่นลองเบิ่งลองใส่เบิ่งว่าซั่นว่าเด้ แล้วก็มี กระเป๋าตังใส่เงินเหรียญนะคะ ที่จริงมันคู่กับใบนี้เด้อจ้ะอันนี้คู่กับใบนี้ มันมาผิดถุงหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันจะคู่กันนะคะ อันนี้ คอสนะคะคอส เอายี่ห้อนะคะ เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มี อันนี้บ่แน่ใจว่ามันคืออะไร น่าจะเป็น กินนี่อย่างสักอย่างแม่น้อยบ่ฮู้ น้ำหอมทดลองมั้ง หัวน้ำหอมแบบทดลองค่ะ ลิปสติกนะคะ ลิปสติก3สี ในแท่งเดียวในอันในกล่องหนึ่งนะคะ แม่นจ้ะอันนี้น้ำหอมทดลองนะจ๊ะ สีกลิ่น ของอีหยังแม่น้อยอะแม่น้อยบ่รู้จักจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ส่วนกระเป๋า นี่ค่ะ ซื้อใหม่นะคะ อันนี้ มาดูข้างในอันนี้ของบีบีบ้างเนี่ย อันนี้น่าจะของบีบีค่ะ แม่นจ้ะ สวยงามค่ะใบนี้ สวยมากเลยนะขอบอก ยืมใช้ก่อนนะบีบี <laughs> มึงนานมากแม่ใส่ก่อนนะ นะคะ อันนี้ของบีบีแน่นอนค่ะ ของลั่นโคมกระเป๋ามัน แต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องสำอาง เครื่องสำอางที่เป็นไฮมาของบีบีนะคะ เป็นของยังใหม่อยู่ทั้งหมด เป็นลิปสติก เป็นดินสอทาตาเขียนตานะจ๊ะ เพราะว่าเป็นไฮเนาะบีบีเอาไปใส่สำหรับ แต่งหน้ารับจ้างหากินกระเป๋าตังของบีบี เออไม่ใช่กระเป๋าตัง อันนี้เครื่องสำอางจ้ะ เครื่องสำอาง ที่ทาคิ้วทาตาทาปาก ทาแก้มประมาณนั้นนะคะ ส่งมาให้น้องนะคะ อันนี้บ่รู้ค่ะ ต้องให้บีบีเบิ่งเอาแม่บ่ฮู้สงสัยน่าจะเป็นตัวอย่างอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกอย่างเป็นเครื่องสำอางหมดค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิส่งเครื่องสำอางมาให้บีบีเอากลับไปเมืองไทยไปไว้ทำมาหากินนะจ๊ะ นี่จ้ะ ยี่ห้อนี้นะจ๊ะใส่ละเขาเอิ้นหยังล่ะ เอาหามันอยู่ใส่ละพี่น้อง นี่จ้ะ นะคะ ใช่หมดอะค่ะ เป็นในนี่เป็นของน้องบีบีหมด อันนี้เปิดเป็นบ่ละบาทนี่ค่อย เคยมีบ่ล่ะ ชีวิตนี้ อ้าวเขาเปิดใส่ละพี่น้อง พ่อใหญ่หัวขวัญข่อยตั้งแต่ข่อยเปิดกล้องแล้ว โอ้บ้านนอกเนาะข่อยก็ได้ นี่ค่ะ ที่ปัดแก้ม ถ้าเบิ่งบ่ผิดนะ มากมายหลากหลายค่ะ เป็นลิปเป็นหยังต่างๆนะคะ เพิ่นใส่กระเป๋าลั่นโคมมาเดี๋ยวหน่อยจะเลี่ยงให้เบิ่งนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ใส่คู่กับกระเป๋าใบนี้ เพราะว่ามันเป็นเซตมันนะ เดี๋ยวให้ลูกไปทั้งเซตเลยดีกว่า นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ เบิ่งค่ะ ทั้งเบิดได้อีหยังมาแหน่แม่หน่อยเอิ้นบ่ถือเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอาค่อยๆเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ กระเป๋านะคะ นี่นะคะ นี่จ้ะ เครื่องสำอาง ลิปสติกต่างๆนะคะยาย้อมผมทางเลือกใหม่ เพิ่นย้านแม่น้อยบ่สวย เพิ่นเลยไปลองเลือกอันที่มันมีแอลกอฮอล์หน่อย สารเคมีหน่อยนะจ๊ะ อันนี้กระเป๋าคลอด มันคู่กับใบนี้เด้อจ้ะเด้อ เอิ้นถือบ่น้อบ่เออก็ว่าเด้อ บ่เคยมีอีหลีพี่น้อง ส่วนอันนี้ MK นะคะ กระเป๋าตังค์เพิ่นส่งมาให้แม่น้อย กระเป๋าอันนี้เพิ่นใส่เครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆมานอกจากเครื่องสำอางก็มีแต่ของใหม่ทั้งนั้นนะจ๊ะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะสำหรับผู้ที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณน้ำใจที่มีให้เราสองแม่ลูก ขอบคุณหลายๆจ้ะที่มีความฮักความหวังดีให้เฮาเนาะ เฮาก็บ่มีหยังตอบแทนนอกจากสิพยายามเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกกันต่อไปละจ้ะ จะมีความจริงใจจังซี่เสมอไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องจริงๆ ขอบคุณนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ